สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องสถานการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดเลยนะครับ ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่าน
ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเลยนะคะ โดยเฉพาะในตลาดพลังงาน
ใช่ครับ เราจะมาดูกันว่าผู้บริหารระดับสูงของบริษัทน้ำมันใหญ่ ๆ เนี่ยเขามองเรื่องนี้ยังไง เขากังวลอะไรกันบ้าง
แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ ก็ชี้ว่าผู้บริหารเนี่ยกังวลมากจริง ๆ ค่ะ โดยเฉพาะหลังการโจมตีตอบโต้กันช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
มันยกระดับเร็วมากนะครับ
ใช่ค่ะ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วมันจะกระทบโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานยังไง แล้วตลาดโลกจะผันผวนแค่ไหน
งั้นเริ่มที่ความกังวลแรก ๆ ก่อนเลย อย่างเวลซาวานที่เป็น CEO ของ Shell เขาบอกว่า 96 ชั่วโมงที่ผ่านมาน่ากังวลอย่างยิ่ง
ค่ะ เขาใช้คำว่าอย่างยิ่งเลยนะคะ ไม่ใช่แค่กับภูมิภาคตะวันออกกลาง แต่กระทบไปถึงทิศทางของระบบพลังงานโลกด้วย
เหมือนความเร็วของเหตุการณ์นี่เป็นประเด็นหลักเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แม้ว่าโครงสร้างพื้นฐานหลักๆ พวกแหล่งน้ำมันแหล่งก๊าซใหญ่ ๆ จะยังไม่โดนโดยตรงนะคะ
แต่ก็มีข่าวว่าโรงงานพลังงานบางแห่งโดนไปแล้วใช่ไหมครับ
มีรายงานแบบนั้นค่ะ ทั้งในอิสราเอลและอิหร่าน ซึ่งอันนี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนแล้วนะคะว่ามันใกล้เข้ามาแล้วใกล้จุดยุทธศาสตร์ด้านพลังงาน
แล้วถ้ามองไปที่ผู้บริหารท่านอื่นอย่างแพทริกพูยาเน่ของ Total Energies ล่ะครับ เขามองยังไง
ของ Total Energies เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือเขาเน้นเรื่องความปลอดภัยพนักงานเป็นอันดับแรกเลยค่ะ
อ๋อครับ
เพราะบริษัทเขามีฐานปฏิบัติการในหลายประเทศแถวนั้นเลย ทั้งอิรัก อาบูดาบี กาตาร์ ซาอุ
อันนี้สะท้อนความเสี่ยงจริง ๆ เลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องราคาในตลาด
ใช่ค่ะ มันคือเรื่องคน เรื่องความปลอดภัย แล้วก็ความต่อเนื่องของการทำงานด้วย ซึ่งคุณภูยาเน่เขาหวังว่ามันจะไม่ลามไปถึงแหล่งผลิตน้ำมันโดยตรง สอดคล้องกับที่พวกผู้ค้าน้ำมันมองว่าเหตุการณ์นี้คือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญสุดเลย นับตั้งแต่ตอนรัสเซียบุกยูเครนปี 2022
ครับผม แล้วตลาดตอนนี้แหละครับ ราคาน้ำมันเป็นยังไงบ้างขยับไปเยอะไหม
ข้อมูลล่าสุดเมื่อวันอังคารที่ 17 มิถุนายนนะคะ ราคา Brent ก็ขึ้นไปแถวแถว 74.84 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ส่วน WTI ก็ประมาณ 73.2 ดอลลาร์ค่ะ เพิ่มขึ้นมาราวๆ 2%
อีกเรื่องที่น่ากังวลมาก ๆ แล้วก็ถูกพูดถึงตลอดก็คือช่องแคบฮอร์มุส
ใช่เลยค่ะ อันนี้คือเส้นเลือดใหญ่ของการขนส่งน้ำมันโลกเลยนะคะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นตรงนั้น สมมุติว่ามีการปิดกั้นแม้จะชั่วคราวก็ตาม
โอ้โห ผลกระทบมหาศาลแน่ค่ะ ทั้งราคาทั้งเรื่อง supply น้ำมันขาดแคลน
แต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ยังไม่คิดว่าอิหร่านจะปิดจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่ยังมองว่าอิหร่านไม่น่าจะเล่นไพ่ใบนั้นค่ะ